ลงมานั่งที่ Baby Seat คาดเข็มขัดด้วยครับ พี่เฟย์ฟังปู่ไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยรู้ไหมครับ สมมติว่าปู่ขับรถอย่างระวังแล้วเนี่ยนะ แต่เราพอไปจอดติดไฟแดง แล้วมีรถบรรทุกเบรกแตกมาชนท้าย รถเราแรงๆ พี่เฟย์ซึ่งไม่ได้คาดเข็มขัดเนี่ยก็จะพุ่งมาอยู่ที่กระจกหน้า นั่นก็คือพี่เฟย์ก็จะปวดคอรู้ไหมครับ หรือบางทีก็หัวแตกเลือดออก แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลต้องให้หมอมาฉีดยาเข้าแขน แล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลกลับบ้านไม่ได้ตั้งหลายวัน เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือพี่เฟย์ก็คาดรัดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็นั่งเบาะเด็ก จะได้ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลดีไหมครับนะ นี่คือวิธีการสอนมีอยู่ <coughs> อันหนึ่งนะครับ เป็นกลวิธีที่จะช่วยให้การใช้ Baby Seat เนี่ยได้ผลมากที่สุดก็คือ ตอนที่จอดรถอยู่กับบ้านเนี่ยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปป้อนข้าว นั่งคู่ไปกับเด็ก คาดเข็มขัดให้เด็กดูนะครับ เด็กก็จะทำตามโดยเฉพาะกับคุณพ่อ คุณพ่อนี่จะเป็นฮีโร่ของเขาเลยนะคุณพ่อคุณแม่นะครับ หันมาใช้ Baby Seat ซื้อมาตัวหนึ่งก็จะสามารถขยายปรับได้ตามร่างกายของเด็ก ซึ่งจะคุ้มค่ามากกว่า เราซื้อมือถือบางที 3-4 หมื่นบาทนะครับ แต่ว่า Baby Seat ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งจะ เป็นประโยชน์กับ เด็กความปลอดภัยของเด็กด้วยเนี่ย แต่เรากลับมองไม่เห็นคุณค่า วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ